สองคนนี้รู้จักกันลึกแค่ไหน
โอ้ย
ลึกมาก
โอ้ เห็นไหมหนูบอกแล้วมันเป็นหมอเถื่อน
ไม่แต่จับมือ
แต่เมื่อกี้เข้าแนวกลางเลยนะ
ตาลายอะโอ้ยมากเงี้ย
เขาไม่เรียกเข้าแนวกลางเขาเรียกเข้าร่อง
เข้าร่อง
แต่อันนี้ไม่ชอบนะไม่กระดองเต่า
นั่นแน่
ข้างหลังมึงยิ้มทำไมมึงยิ้มทำไม
พูด ถึงกีตาร์พูดถึงกีตาร์
เชื่อหรือยังว่าบีบมาว่ามันเป็นหมอเถื่อน
การแสดงการ
มันน่ารัก การแสดง
แล้วรู้จักกันลึกแค่
แสดง
รู้จักกันลึกแค่ไหนก็คือมีถ่ายหนังด้วยกันค่ะ
ไหนอะ
ใช่แล้วเคยขึ้นคอนเสิร์ต
ก่อนหน้านี้ ถูกต้องคอนเสิร์ตผู้หญิงอ่ะ
อะไรวะ
Woman Word
มั่วไม่ใช่
เรื่องของกู
ช่างมันเถอะ
แต่พูดถึงสองคนนี้มีตำแหน่งที่เด็ดๆทั้งคู่เลยอันนี้ก็ AF อันนี้ก็เป็นนางสาวไทยเจี๊ยบคิดว่าเจี๊ยบสวยกว่ามันไหม
นางสาวไทย วิคำถามนี้
เอาเลย
เจี๊ยบว่าเจี๊ยบน่ารักแต่ความสวยยกให้พี่นิ
เพราะมันทำมาทั้งหน้าอย่างเงี้ย
แม่ อะไรจริงหนูรู้สึกว่าเจี๊ยบอะเป็นคนที่ไม่ต้องแต่งอะไรเลยคนบ้าอะไรไม่ต้องผิวมันดีมากเลยอะ
ผิวมันดีมากเราคิดว่าเราสวยไหมเรามันจะต้องมี
จริงเหรอ
moment หนึ่งที่เราแบบส่องกระจกแล้วเราว่าฉันสวย
คิ ดสวยอยู่แล้ว
หมอนี่น่านิสัยนะ
แม่
ดิ้น
ไม่แม่ก็ถามว่าตอนประกวดนางสาวไทยอะคิดไหมแบบแอตติจูดฉันคือสวยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยตอนนั้นไม่แต่ตอนนี้สวยมาก
เพราะอะไร
ก็รู้สึกว่าหน้าตามันเข้าที่เข้าทางแป้นๆอ่ะ
มึงพูดถึงกูไม่ได้หน้าตาเขาที่เขาทาง ใช่ทำมามันต้องสักระยะแม่
เฮ้ย มันไปอยู่กับพวกผู้หญิงอะนางสาวไทยอะทุกคนก็
เออ
ตอนนั้นรู้สึกไง
ตอนนั้นยังเป็นเด็กอยู่
มันก็ต้องรู้สึกอะไรบ้างแล้วแหละ
คือถ้าคนที่สเปกอะจะรู้สึก
สเปคไหนถึงรู้สึกอะ
ชอบแบบไหนชอบแบบไหน
เอาแบบน้องก้อยน้องก้อย
แบบใสๆเหรอมา
แบบหมวยหมวย
หมวยอินเตอร์
หมวยแบบไม่ได้อินเตอร์แบบไม่ได้ฝรั่งนะอุ้ยนี่ก็ได้นะ
ฮะ
แต่ขอหมวยไงหมวย
เดี๋ยวก่อนเก็บแม่ไว้ไปเล่นไพ่ตองกับแม่เราเถอะ
ชอบหมวยหมวยแต่ถ้าฝรั่งเนี่ยลุคอินเตอร์เนี่ยได้คนเดียวพี่แอนทองประสม
อ๋อ
เนี่ยขอมานานแล้ว
คือชอบคนสวยเลยเนี่ยเขาเป็นคนชอบคนสวยเลยก้อยก็สวย
เนี่ยขอมานานแล้วคุณแอนทองประสมเมื่อไหร่จะมาให้
ไม่ใช่แต่คุณก็
อะ
คุณมี ขออะไร
มันขอกันง่ายๆเลยเหรอ
ขอพี่แอนมานานแล้ว
ขอว่าอะไร
ว่าแบบมาขอจับมือหน่อย
ขอว่า อะไรเนี่ย
จับมือเป็นเพื่อนกันไง
ใช่ปะเนี่ย
ใช่แต่ชอบพี่แอนจริงๆเตาะมาหลายรอบแล้วไม่ได้
ถ้าเจอแล้วคือเขิน
เขินเลยแต่เราก็ลุกนะ
มึงเป็นหมอเถื่อนจริงๆเจี๊ยบ
บอกเลยอย่าเรียกว่าหมอ
สเปคอย่างเงี้ยสมมติอย่างเงี้ยได้ไหมอย่างเงี้ยทรง
ไม่ได้
มึงคิดบ้างไง
ยังถามไม่จบเลย
มึงคิดบ้าง
โอ้ตัดเลยอะ
ให้เกียรติหมอเกาหลีกูบ้าง
ก็อยากอยู่แล้วแต่ไม่ได้
ทำไมไอ้ตรงไหนที่ไม่ได้นมมันก็มีนี่มันก็มี
อะไรแม่
โอ้ยมึงอย่าให้พูดในรายการกูเดี๋ยวเขาก็หาพูดไม่เพราะ
โอ๊ย
อย่างนั้นจะก็มี
เดี๋ยวถ้าทรงนี้ไม่ได้เพราะอะไร
ความรักไม่มีเหตุผล ไม่ได้ก็ไม่มีเหตุผลเช่นกัน
ความ เกลียดหรือเปล่าเกลียดหรือเปล่าลึกๆเกลียดหรือเปล่า
ไม่จะชอบสาวหมวย
กูไม่หมวยตรงไหน
มันไม่หมวยตรงไหน ฮะ
ก็นี่ค่ะ ไปยิกได้ไง
อันนี้เขาดูหมวยเมทัลหน่อย
อ๋อนางชอบห
อ๋อหมวยร็อกหมวย
มวยแบบใสๆ
แต่ว่ามีความแบบแรดนิดๆ
ไม่ได้แล้วแม่เราแรดมาก
แต่ว่าหมวยสไตล์นี้ไม่ได้ทั้งคู่เลย
กูว่ากูเปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่ามันไม่สนใจเราละ
ยิ่งคุยเรายิ่งดูแย่แม่
มันเป็นเพื่อนผู้หญิงที่มันไม่สนใจ